ไข่ปลาทูครับ นี่เอาก้างออกก่อนเนาะ นะครับ ไข่ปลาทู ใส่กับแจ่วกะปิ ตามด้วยบักแข้ง สวัสดีทุกท่านนะครับผม พ้อผมมื้อนี้ครับผม ช่องนะครับ แนวอยู่แนวกินครับผม นี่มาครับ ทุกท่านนะครับ ท่านผู้เบิ่งนะครับผม ได้เมนูครับนี่ครับ ทอดปลาทูครับ น้ำพริกกะปิพี่น้อง ทอดไข่ใส่ชะอมเนาะพี่น้องเนาะ กับผักสดนะครับ มีผักสด มีบักแตงนะครับ บักแข้งนะครับ บักเขือนะครับ นี่ครับ มีทั้งผักสด มีทั้งผักลวกพี่น้อง นี่ครับ ลวกก็มีนะครับ มีทั้งลวกทั้งสดนะครับผม บ่ต้องเว้าหลายอย่างครับผมพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันครับ กับบรรยากาศหน้าเล้าคือเก่าครับ อยู่กับอ้ายทิดเคิ่งนะครับ ของเฮาคือเก่านะครับผม นะครับ ลาวนั่งบ่ปากบ่ติงนะครับ บ่บอกว่าจานำไผนะครับ แต่ว่าลาวก็บ่ด่าผู้ใดดอกเนาะครับผม นะ กินข้าวแซ่บๆเหมือนกัน ปลา ครับ เอาก้างออกแล้วนะครับ ติดคอยากเด่นเนาะ คำใดก็แซ่บคำนั้นพี่น้อง มะเขือลวก คัก ใส่ผักลวก ลองผักลวกเบิ่งพี่น้อง เข้ากันดีครับ ไข่ปลาทูครับ ใส่กับแจ่วกะปิ เอาก้างปลาออกก่อนนะพี่น้อง นี่คาคอยากอีกอะ เนื้อปลาทูครับ ตัวใหญ่เลยครับ ทอดแล้ว หอมๆ ล่ะ ใส่กับแจ่วกะปิเฮา ผักลวก ผักสดก็มีครับ มาแล้ว ฝูงบินจำ ทำงานซุมื้อนะครับ บ่มีมื้อหยุด คักขนาด ทอดไข่ครับ ใส่ชะอม หรือว่าผักขานะพี่น้อง ตุ้ยกับแจ่วกะปิ เนี่ยเขาเอิ้นว่าแซ่บนัวนะครับ คัก คักหลาย ไข่ปลาพร้อมนะพี่น้อง นี่ครับ ไข่ปลาทูครับ นี่ เอาก้างออกก่อนเนาะ นะครับ ไข่ปลาทู ใส่กับแจ่วกะปิ ตามด้วยบักแข้ง ใส่ข้าวนำก้นพี่น้อง นะครับ มีแนวสิเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ซุมท่านผู้เบิ่งนะครับ เป็นคือผมบ่นะครับ กินไปกินมาบัดอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกก็หิวหิวดอก พอได้กินเท่านั้นล่ะ กินไปกินมาบัดอิ่มพี่น้อง คนเฮามันก็กินได้ส่ำอิ่มแหละเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ากิริยาวาจาอันใดบ่เหมาะสมเนาะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อครับผม สำหรับคลิปหน้านะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูอิหยังนะครับ แนวอยู่แนวกินเฮาสิเฮ็ดอิหยังแซ่บๆ สู่เบิ่งสู่กินนะครับ ก็ฝากนะครับ ติดตามแหน่เด้อครับผม พี่น้องครับ ท่านผู้เบิ่งทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดหัวใจครับ มาคอมเมนต์ก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีหลายๆ ครับ คัก